ทำไมคุณไม่ไปหาจับไอ้พวกขายแผ่นปลอมอะซีดีเถื่อนอย่างเงี้ย มันรอจับคนที่จะขายโน้ตบุ๊กคนแบบเราเดือดร้อนใช้เงินอะเราจะขายอะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นห้าโมงเย็นยี่สิบหกนาทีรายการสดนะครับวันนี้คุยกันเรื่องล่อซื้อโน้ตบุ๊กจับข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ผมอยู่กับผู้ที่เป็นเจ้าของโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็โพสต์คลิป ร้องเรียนผ่านโลกออนไลน์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความผิดหรือ คุณสีตาบุพลับนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เพื่อนชายนะครับซึ่งเป็นคนที่เอาโน้ตบุ๊กไปพบกับคนที่ล่อซื้อ
ใช่ครับ
ก่อนจะถูกตำรวจนายหนึ่งแสดงตัวเข้าจับกุม
ครับ
แล้วก็ต้องประกันตัวออกมานะครับคุณวิวัฒน์มิ่งรักษานะครับสวัสดีครับ สุดท้ายเป็นทนายความที่อาสาเข้ามาดูเรื่องนี้นะครับคุณสมพรมนวิเศษครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับเห็นคุณสีตาหลายท่านก็จะจำได้ที่เรานำเสนอข่าวนะครับว่าเธอร้องเรียนผ่านโลกออนไลน์ โดยระบุนะครับว่าประกาศขายโน้ตบุ๊กของเธอลงในอินเทอร์เน็ต โดยที่ประมาณสักสองทุ่มก็มีคนติดต่อขอนัดดูของ ตอนนั้นเธอป่วยอยู่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ก็เลยให้เพื่อนชายนั้นนำเครื่องไปให้คนที่ติดต่อขอซื้อ ดูเครื่องก่อน เมื่อแฟนหนุ่มไปพบกับคนที่ขอซื้อ ฝั่งนั้นเขาก็ขอฟังเพลงในเครื่อง
ครับ
แล้วก็ถ่ายภาพธนบัตรของเขาเอาไว้
ใช่ครับ
เสร็จสรรพยังไม่ทันตกลงอะไรก็มีตำรวจนายหนึ่งปรากฏตัว มาจับกุมพาไปโรงพักเมืองระยอง ให้ดำเนินคดีในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งคุณสีตารู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการเตรียมการมีการวางแผน
ใช่ค่ะ
ก็เลยร้องเรียนผ่านโลกออนไลน์นะครับว่าผมประมวลเป็นประเด็นก็คือการประกาศขายเนี่ยเป็นการขายโน้ตบุ๊ก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่การประกาศขายเพลงในเครื่อง
ใช่ค่ะ
ข้อที่สอง การล่อซื้อ ถึงแม้จะมีการไปดูเครื่องก็ยังไม่ทันตกลงซื้อขาย ยังไม่ทันรับเงินยังไม่ทันส่งเครื่อง ถึงเวลาจริงๆเมื่อซื้อขายอาจจะมีการฟอร์แมตล้างข้อมูลทั้งหมดในเครื่องแล้วส่งให้ก็ได้
ค่ะ
ข้อที่สาม เพลงในเครื่องเป็นเพลงที่โหลดเอาไว้ฟังส่วนตัว
ใช่ค่ะ
และข้อสุดท้าย ตำรวจที่จับกุมไม่มีอำนาจหน้าที่หรือเปล่าเพราะในเวลาต่อมาเมื่อนำเสนอข่าวออกไป ก็ปรากฏว่าในส่วนของตำรวจโรงพักเมืองระยองออกมาระบุนะครับว่าตำรวจที่แสดงตัวเข้าจับกุม ไม่ใช่ตำรวจในท้องที่
ใช่ครับ
เป็นที่เปิดเผยในเวลาต่อมาว่าเป็นตำรวจสังกัดตชดสิบเอ็ดที่จันทบุรี ดาบตำรวจศักดิ์ชัยพันอมตะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ครับ
แต่คุณตกเป็นผู้ต้องหา
ใช่ครับ
ถึงขนาดนี้ก็ยังเป็นอยู่
ใช่ครับ
ต้องประกันตัวออกมา
ใช่ครับ
วันนั้นเขาเรียกเงินประกันเท่าไหร่ฮะตำรวจ
ในขั้นตอนแรกคือผมไม่ยอมรับในส่วนข้อกล่าวหา
อืม เขาจะพยายามไม่รับ
ก็เลยต้อง ก็คือเหมือนจะพยายามไกล่เกลี่ยประมาณนั้นแหละครับ
อืม อืม
ก็คือผมไปคุยกับทางชุด หัวหน้าลิขสิทธิ์เขา
อืมอืม
เขาก็บอกลองไปรวบรวม มาแล้วกันเผื่อ ถ้าเกิดมันพอที่ต่อรองกันได้ก็ไม่แจ้งความ น้องก็กลับบ้านไป
อ๋อคือจะเรียกเรียกค่าละเมิด
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดตกลงกันได้จะไม่ต้องแจ้งความ
ใช่จะไม่ต้องดำเนินคดี น้องก็กลับบ้านเอาของกลับไป
อืม อืม
ครับ
แล้วเราว่าไง
ผมก็ไม่ยอมรับครับ เพราะว่าในกรณีผมผมไม่ยอมรับอยู่แล้วมันผิดเพราะผมไม่ได้ตั้งใจขายขายเพลงของเขาเพราะในประกาศใน
อืม
เพจเนี่ยก็ประกาศระบุชัดเจนว่าเป็นโน้ตบุ๊กเท่านั้น
อืม
ครับ
นะฮะอ่ะผมย้อนกลับมาก่อน
ค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะประกาศขายโน้ตบุ๊กข้อความประกาศว่ายังไง
ก็ประกาศตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนานะคะ
อืม
เนื้อหาตรงนั้นก็ก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก เอช พี แล้วก็จะเป็นสเปคโน้ตบุ๊กอะค่ะ
อืม
อ่าตามนี้อะค่ะ
นะฮะขออนุญาตนะฮะทนายความ
ค่ะ
นี่คือการประกาศขายนะฮะต้องขายโน้ตบุ๊ก เอช พี สภาพดีใช้งานได้อย่างเดียว ซี พี ยู แรม การ์ด วี จี เอ ฮาร์ดดิสก์ประกันเหลือเจ็ดเดือน
ใช่ค่ะ
แค่นี้
ครับ
มีหน้าหลัง
อ่า บอกไหมว่าในเครื่องมีอะไรยังไง
ไม่ไม่ไม่ได้
รายละเอียด
นี่ฮะ
บอกค่ะ บอกแค่สเปคอย่างเดียว
สนใจเข้ามาต่อรองได้
ค่ะ
บอกแค่นี้
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือประกาศขาย
ใช่ค่ะ
ผมดูคนกลางก็มีตรงไหนที่เกี่ยวข้องกับ ข้อมูล
ใช่ค่ะ
คอนเทนต์ในในโน้ตบุ๊กเลยนะฮะและยังไงฮะสามสิบมีนาประกาศขายปุ๊บ
ค่ะ สามเมษาวันนั้น อ่า เข้าไปให้เลือดที่โรงพยาบาล
อืม
ที่โรงพยาบาลสิริกิติ์สัตหีบชลบุรีนะคะ
อืม
แล้วก็มีมีเขาโทรมา
ครับ
เพราะว่าที่ลงเป็นเบอร์โทรของตานะคะ
อืม
เขาบอกว่าเขาสนใจจะซื้อ
ครับ
อ่าตาบอกขอดูหน่อยได้ไหมตาบอกว่าอ่าได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าตานอนอยู่โรงพยาบาลนะ
อืม
ประเดี๋ยวตาจะให้แฟนตาเอาไปให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ก็โทรเอาเบอร์โทรให้เขาอะค่ะ
อืม
ครับ
อืมเอาเบอร์โทรให้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปนัดหมายกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทางคุณวิวัฒน์เป็นคนไปนัดหมาย
ใช่ครับ
แล้วไปเจอกัน
ที่ครับตามตามจุดที่เขานัดพบคือปั๊มปตท
ไปเจอกันตรงไหน ก็เจอกันในปั๊ม
ครับ
อืมแล้ว
เขาก็ขอดูเครื่อง
เราก็ถือเครื่องไป
ใช่ผมก็ถือเครื่องไป
มาถึงกี่คนคนที่มา
คือเขานั่งอยู่คนเดียวครับ นั่งแยกอยู่คนเดียวส่วนกลุ่มของเขานั่งแยกอยู่อีกส่วนหนึ่ง
อ่า อืม ตอนนั้นเราก็ไม่รู้นะว่าคนเดียวเป็นผู้ชายนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้ว
ก็เขาก็บอกขอดูเครื่องขอเช็คตรวจสอบหน่อย
อืม
ผมก็ยื่นเครื่องให้เขา
อืม
คือให้เขาเล่นเองเลยทั้งหมด
ครับ
ครับ คือเขาเช็คพวกสเปคเช็คอะไรเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมขอลองลำโพงหน่อยนะว่าลำโพงแตกไหม
อืม
เสร็จแล้วเขาเปิดเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมา
อืม
ซึ่งเป็นเพลงของค่ายเขา
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ปิดไป
เพลงอะไรฮะบอกได้
จำไม่ได้แล้ว
เอาไม่เป็นไรอ่า
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าโอเคครับผมสนใจ
อืม
แล้วพี่ลดได้เท่าไหร่
อืม
ผมประกาศขายไปหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
อืม
ผมก็บอกงั้นก็ลดให้ห้าร้อยแล้วกันครับ
หมื่นสอง
ใช่หมื่นสอง
อืม
โอเคครับงั้นผมขอวางมัดจำไว้ก่อนสามพัน
อืม
แล้วเขาก็ยื่นแบงค์พันมาให้สามใบ
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ลุกออกจากที่ไปเลย บอกจะไปกดส่วนที่เหลือมาให้
อืม
แล้วเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
เงินอยู่กับเราสามพัน
ใช่ครับ
อ้างว่าเป็นมัดจำ
ใช่
ถูกไหมฮะแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปบอกจะไปกดเงินส่วนที่เหลือ
ออกไปเลย ครับทั้งทั้งที่ตู้อยู่ในบริเวณนั้น
อ่า
ครับแล้วทีนี้ส่วนที่เหลือก็แสดงตัวเข้าจับกุมทันที
อยู่โต๊ะข้าง
ใช่ครับห้าคน
ๆห้าคน
เข้ามาล้อมทันทีครับ
ล้อมตอนนั้นวิวัฒน์อยู่คนเดียว
อยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับที่ที่ไปด้วยเพราะว่าผมไม่ไว้ใจว่าเป็นมิจฉาชีพมาหรือเปล่าเลยต้องพาเพื่อนไปด้วย
อยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง อ่ะ
ครับ
เขาเข้ามาแสดงตัวว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์มา
อืม
ดักจับอ่ะ
อืม
ครับมาล่อซื้อเพราะว่าตอนนี้กำลังปราบปรามกันอยู่
อืม อืม
ผมก็บอกอ้าวแล้วมาล่อซื้อได้ไงผมขายโน้ตบุ๊กผมไม่ได้ขายเพลง
อืม
ไม่ได้ถ้าคุณจะขายคุณก็ต้องลบก่อนแต่คุณมีเท่ากับคุณละเมิดลิขสิทธิ์
อืม
คุณก็ต้องเสียค่าปรับ
อืม ตอนนั้นตกใจ
ทาง ก็ก็ค่อนข้างตกใจนิดหนึ่งคือแบบประเด็นมันไม่ใช่เราเริ่มหลงประเด็นแล้วไง
คือถ้าเป็นผมผมคงงง
ครับ
อุ้ย
เราหลงประเด็นแล้วไง
เออแล้ว
ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ทำผิดในส่วนนี้
ผมไม่ได้ขายเพลงผมขายโน้ตบุ๊ก
ผมไม่ ใช่ใช่
เออ
ผมไม่ไปนะคุณจะมาคุมตัวผมไปไม่ได้
แล้ว เพื่อนจะถ่ายคลิป
ฮะ
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนของวิวัฒน์จะถ่ายคลิป
เขาก็หันกลับไปบอกว่าถ้าคุณถ่ายผมจับกลุ่มเพื่อนคุมทันทีนะ
อืม
เพื่อนผมก็เลยไม่กล้าถ่าย
อืม
เขาก็พยายามพูดให้ผมไปโรงพักให้ได้ผมบอกผมไม่ไปนะถ้าไม่ไปเดี๋ยวจับใส่กุญแจมือไปเลยนะ
อืม อืม
ผมก็ไม่ไปยืนยันไม่ไปสุดท้ายเขาต้องยึดเขาก็ยึดโน้ตบุ๊กผมไป
ยึดไปเลย
ครับผมก็ต้องตามของกลางผมไปที่โรงพัก
อันนี้คือเอาทรัพย์สินของเราไปแล้วนะ
ใช่หยิบไปเลยโดยที่ผมไม่อนุญาต
แล้วเขาบอกไปไหน
ไปที่โรงพัก
ไปโรงพักคือตอนแรกเราบอกเราไม่ผิดไม่ไป
ไม่ไปครับ
ก็เรื่องอะไรฉันไม่ได้ผิดอะไร
ใช่ครับ
เขาบอกว่าต้องไปพอตกลงกันไม่ได้เราไม่ไปปุ๊บคว้าโน้ตบุ๊กไป
ใช่
แล้วบอกให้ตามไปโรงพัก
ใช่ครับ
แล้ว ก็ต้องตามไป
ก็ ใช่ไหมครับ
อืม
เพื่อไปถึงโรงพักแล้วผมก็ขอดูบันทึกประจำวันที่เขาเอามาอ้างในการจับกุม
เออ
ซึ่งอ่านแล้วมันไม่เป็นเนื้อหาที่ครอบคลุมอ่ะไม่เข้าใจครับว่ามันเป็นการร้องทุกข์ยังไง
เออ อืม
ในเมื่อไม่มีระบุอะไรเลย
เขาร้องประมาณไหนอ่านเท่าที่จำได้
แค่ว่ามีการละเมิดในเขตอำเภอเมืองเท่านั้น
มีการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงของค่ายไหนเพลงอะไรยังไงในเขตอำเภอเมือง ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าจับอะไรยังไงไม่มี
ใช่ครับ
แล้ว
เสร็จแล้วผมก็ถามว่าเอาแล้วอย่างนี้มีเจ้าหน้าที่ของที่นี่ไปหรือเปล่า
เออ
ของอำเภอเมืองนะครับ
เออ
เขาก็บอกว่ามี
อืม
พี่ทำงานอยู่ที่นี่มาสิบปีละ
คนจะเป็นที่ตำรวจคนนั้น
คือเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์
เจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์อ่าแล้ว
ครับ เสร็จแล้วเขาก็ทำการเก็บหลักฐานเก็บของกลางกัน
อืม
แล้วก็ให้ผมรอหน้าห้องสืบสวน
แล้วตำรวจท้องที่อ่ะตำรวจท้องที่ตัวจริงในเครื่องแบบที่อยู่บนโรงพักว่าไง
รอสืบสวนอย่างเดียวครับ
นั่งรอ
ครับ
คือไปว่ากันเอง
ครับ
เออเราบอกกับตำรวจท้องที่ไหมว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ไง
คือในห้องสอบสวนนะผมพยายามอธิบายทุกอย่างเลยครับตามที่บอก
เออ
คือก็ยังเขาเรียกอะไรยังอยากจะดำเนินคดีกับผมอยู่
เออ
คือยังไงก็จะดำเนินคดีให้ได้ไง
อืมอืม
ผมก็บอกงั้นผมก็ไม่ยอมรับหรอกก็ไปสู้กันในชั้นศาลแล้วกัน
อืม และตอนที่เขาต่อรองว่าเดี๋ยวจ่ายมาจำนวนหนึ่งเป็นค่าปรับจะได้ไม่ต้องไปเป็นคดีความ
คืออันนี้ผมแอบไปต่อรองกับพวกเขาข้างนอกครับ
แอบมาต่อรองนอก
ใช่กับชุดกับชุดลิขสิทธิ์
บอกว่า ชุดลิขสิทธิ์อืม
ครับ เขาบอกว่าพี่เป็นหัวหน้าชุดเนี่ยอยู่ที่นี่แหละนานแล้ว
อ่า
แล้วพี่ช่วยผมยังไงอ่ะ
เออ
งั้นน้องก็ลองไปรวบรวมกับพี่ที่ทำงานหรือเพื่อนๆน้องมา
อืม
ถ้าเกิดว่ามันตกลงกันได้พี่ก็ไม่แจ้งความ
เขาบอกตัวเลขไหม
ไม่บอกครับ
ไม่บอกเราเสนอไหม
ยังไม่ทันเสนอครับพอดีเขาเรียกไปสอบสวนก่อน
อืม อ่าแต่บอกตำรวจว่าไปรวบรวมเงินมา
ใช่ครับให้รวบรวมมา
นะฮะประมาณเท่าไหร่ยังไงเราไม่ถามเหรอ
ยังไม่ทันได้ถามครับ
ยังไม่ได้ถามแต่ประมาณว่าถ้าไปรวบรวมเงินมาได้เอามาจ่ายซะ
จังหวะนั้นคือ ถ้าเกิดมันพอครับ
คดีก็จบ นะฮะ
ใช่ครับ
ก็จะไม่แจ้งความ
ใช่ครับ
นะตอนนั้นกลับไปสอบสวน
ครับ
ได้ยังไงไปให้ตำรวจสอบสวนเราก็ต้องบอกว่าให้นี่มันผิดหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมวิวัฒน์ต้องบอกใช่ไหม
ใช่ ผมก็ยืนกรานในส่วนของผมว่าผมขายโน้ตบุ๊กถูกต้องตามกฎหมายในเว็บไซต์
เออ เออ
ซึ่งตรวจสอบได้
เออ
แต่เขาก็ยังยืนยันว่าผมก็ทำผิด แล้วก็แจ้งความใช่
ตำรวจท้องที่หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ทั้งเจ้าของลิขสิทธิ์และตำรวจท้องที่ด้วย
ตำรวจท้องที่ก็บอกก็ต้องตามนั้น
ใช่ เพราะว่าทางเขาก็ให้ปากคำว่าผมก็ทำผิดในข้อนี้ข้อนี้
อืมแล้วเราพยายามบอกเหตุการณ์ไหม
บอกทุกอย่างครับ บอกชัดเจนทุกอย่างในวันนั้นแล้ว
อย่างที่เล่าให้ผมฟังน่ะ
ใช่ครับ
ว่านี่มันเป็นอย่างนี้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 
จะเป็นเวลาหลายชั่วโมงด้วย
อยู่วันนั้นกี่ชั่วโมง
เพราะว่าอยู่ไปตั้งแต่สามทุ่มครับกว่าจะจบเรื่องก็ตีสามเกือบตีสี่
อืม ประกันตัว
ใช่ครับ
เท่าไหร่ฮะ
คือในครั้งแรกเขาขอมาหกหมื่น
อืม
ซึ่งผมหาไม่ได้หรอกหาไม่ทันในตอนนั้นก็เลยให้ทางพี่ๆที่ทำงานที่รู้จักกัน
อืม อืม
ต่อรองให้เขาก็บอกงั้น
อืม
สามหมื่น
อืม
ก็เหลือสามหมื่นผมก็เลยต้องให้ไปขอหยิบยืมทางพี่ทางเพื่อนที่ทำงานมา
อืม
สุดท้ายก็เขาก็ฝากน้องที่ทำงานมาให้
อืม
สามหมื่นก็ประกันตัวออกไปได้
สามหมื่นประกันตัวออกมา
ครับ
ตอนนี้เป็นผู้ต้องหา
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแฟนไม่ช็อกเหรอ
ช็อกค่ะวันนั้นวันนั้น ตกใจปวดหลังไปหมดเลยอะค่ะแล้วร้องไห้แล้วสุดท้าย
อืม
หลังจากอัดคลิปเสร็จหมอต้องให้ยานอนหลับอะค่ะ
อืม
เพราะว่า กำลังให้เลือดอยู่ด้วยอะค่ะ
แล้วเป็นยังไงมาไงถึงอัดคลิปมันมันมันอัดอั้นตันใจหรือยังไงมันไม่รู้จะไปพึ่งใครหรือยังไง
อืม ใช่ค่ะเพราะหนูไม่ใช่คนระยองไงคะ
อืม
หนูแค่มาอยู่ที่นี่หนูไม่มีญาติพี่น้องไงคะหนูเหมือนหนูเหมือนอยู่กันแค่สองคนนะคะ
อืม อืม
แล้วแฟนหนูเขา เขาไม่เคยมีเรื่องมีราวแบบนี้อะค่ะ
เราเดือดร้อนใช้เงินนะเราจะ
อืม
เราเรารู้สึกว่าเหมือนกับหนูหนูหนูเล่นโซเชียลใช่ไหมคะ
ขายอ่ะ การการร้องเรียนไปหลายเพจแล้วนะคะแต่ว่ายังยังไม่ยังไม่มี
เหมือนในเรื่องบิ๊กไบค์อ่ะเขาได้รับความเป็นธรรมไง
ใครช่วย
อืม
ออกคลิปได้รับความเป็นธรรมหนูก็เลยลองดูว่าเผื่อเผื่อยูไลท์จะช่วยได้บ้างโลกโลกโซเชียลจะช่วยได้บ้างค่ะ
ทำไมคุณไม่ไปหาจับไอ้พวกขายแผ่นปลอมอ่ะซีดีเถื่อนอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คนระยอง
มารอจับคน
ไม่ใช่
โทษนะฮะ
ที่ขายโน้ตบุ๊กคน
คนพื้นที่ค่ะ
ถ้าบอกได้คือป่วยอยู่ด้วย
แบบเราเดือดร้อนใช้เงินนะเราจะขายอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ป่วย
ป่วยไม่ได้ทำงานทำงานไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ต้องรักษาตัวให้เลือดตลอด
นะฮะคือเป็นผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอัดอั้นตันใจ
ค่ะ
ก็เลยระบายความรู้สึกออกมา
ค่ะก็ก็
ตอนนั้นมั่นใจในข้อกฎหมายไหมตอนที่อัดคลิป
ก็หนูมั่นใจอยู่ในราวๆหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าเราเราเป็นของส่วนตัวเรานะ
อืม
เราฟังคนเดียวอะแล้วอย่างหนึ่ง
ไปเอาไปเอาเพลงพวกนั้นมาจากไหน
เขา โหลดมาจาก YouTube อะค่ะ
ก็โหลดจาก YouTube อ่ะอันนี้ต้องรู้ที่มาที่ไปนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็โหลดมาจาก YouTube เก็บเอาไว้ในเครื่องถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้ว
ก็
มีเยอะไหม
ไม่ถึงสิบเพลงค่ะเป็น music เพลง ไว้ดูดู music เฉยๆค่ะ
เฉพาะของขายเขาไม่เยอะหรอกครับ
เอ็ม วี ไม่ถึงสิบเพลงแต่ของสิทธิ์เจ้านี้เนี่ยกี่เพลงรู้ไหมตอนหลังมาเช็คดูยัง
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่กี่เพลงค่ะ
ไม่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 
ไม่กี่เพลง
ไม่กี่เพลง
เกินไม่เกินสิบ
ในบันทึกการจับกุมมีแค่สองเพลง
สองเพลง
ค่ะ
อืม
เขาเขาลงบันทึกการจับกุมสองเพลง
อ่ะก็แปลว่าเขาตรวจสอบแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำทียืนยันข้อมูลนะว่าทำทีขอฟังเสียงลำโพงหน่อยจะซื้อโน้ตบุ๊ก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ลำโพงแตกหรือเปล่า
ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บเปิดคลิกเพลงนั้นมีปุ๊บแสดงตัวอย่างที่ว่าไอ้คนที่เข้ามาล่อซื้อทีแรกมันไปละ
ใช่ครับ ไปแล้ว
ยังไม่เห็นอีกเลย
ไม่เห็นเลยครับณบัดนี้
ณบัดนี้คนล่อซื้อยังไม่เห็นเลย
หายหัวไปเลยครับ
แล้วก็ถ่ายแบงค์ไว้ตอนไหน
ไม่ทราบครับ เพราะว่าในหลักฐานเขาก็ไม่มี
อืม อืมคราวนี้ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่
ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะผิดหรือไม่ผิดยังไงแต่ส่วนตัวไม่คิดว่าน่าจะผิด
ใช่ค่ะแล้วแล้วรู้สึกว่าความรู้สึกส่วนตัวที่หนูอัดคลิปคือหนูรู้สึกว่าเขากระทำเกินกว่าเหตุเหมือนกับการล่อซื้อยาบ้าค่ะ
และถ้าเป็นผม อืม
ซึ่งซึ่งลิขสิทธิ์เพลงมันไม่น่าจะเป็นการจับกุมแบบนี้อะค่ะ
อืม
ในในความรู้สึกของหนูตอนนั้นนะคะ
ครับ ทำไมไม่ทำกับเราเหมือนล่อซื้อยาบ้า
ใช่ค่ะเหมือนกับเราผิดมากแล้วแบบมีมีคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเข้าไปเม้นในเน็ตนะคะเขาบอกว่า อุ๊ยผมเห็นนะผมเห็นผู้ชายสี่ห้าคนไปจับแฟนพี่นะ
อืม
ผมก็นึกว่าแฟนพี่อะไปขโมยโน้ตบุ๊กเข้ามาผมขอโทษนะผมเข้าใจผิดอันนี้เขาเข้าไปเม้นในในเน็ตนะคะ
เออ
แล้วเขาก็เขาก็เขาก็มาหาที่บ้านด้วยแล้วก็เลยแกล้งถามเขาว่าเขาคือคือตาเลี้ยงหมาบางแก้วเขามาก็ก็มาขอซื้ออะค่ะแล้วก็เลยถามเขาว่าเออน้องไปทำอะไรที่ปั๊มเหรออะไรเงี้ยอ๋อผมไปเติมน้ำมันน่ะพี่แล้วก็ญาติผมลงไปสูบบุหรี่
อืม อืม อืม
ก็เลยถามว่าแล้วแล้วแล้วน้องเห็นอะไรเหรออะไรเงี้ย
อืม
ก็ผมก็เห็นมีผู้ชายสี่สี่ห้าคนน่ะพี่นั่งอยู่ในศาลาแต่เขาก็ไม่ได้นั่งนั่งใกล้กันนะพี่เขานั่งห่างกัน
อืม อืม
เขาก็นั่งกินมาม่าครับอ่ะก่อนที่เขาจะแบบเข้าไปคุยกับพี่อ่ะ แล้วผมก็นึกว่าแฟนพี่ไปขโมยของเขามาอะไรเงี้ย
อืม โอ้คนมองอย่างนึกว่าไปขโมยโน้ตบุ๊กหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มีตำรวจนอกเครื่องแบบเข้ามาจับ
ใช่ค่ะ
คือเป็นผมคงอัดอั้นตันใจอยู่เหมือนกัน
โอ้หนูรู้สึกว่า โอ้จะจะจะทำจะทำอย่างนั้นได้ยังไงขนาด เขาเหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบไม่เที่ยวด้วยอะค่ะ แล้ว
ทนายความเข้ามาดูแล้ว
ครับ
ชัดเจนไหม
คือ <coughs> ชัดเจนครับ คือทางนี้เป็นข้อกฎหมายที่ว่า ไม่ผิดตามกฎหมายเลยครับ
ไม่ผิดเลย
ครับผม
อ่าในมุมของทนายความเห็นว่าไม่ผิดเลยเพราะ
ครับผม ครับผม เพราะว่าเป็นข้อยกเว้นของกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ
อืม
ตามมาตรา สามสิบสอง วงเล็บสอง
อืมอืม
นะครับ ซึ่งมีการมีไว้ส่วนตัว ซึ่งไม่กระทบสิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ย
อืม
ไม่ถือว่าเป็นความผิดครับ
นะฮะกฎหมายเขียนอย่างนี้นะครับพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์สองห้าสามเจ็ด วงเล็บสอง ใช้เพื่อประโยชน์ของตนเองหรือเพื่อประโยชน์ของตนเองและบุคคลอื่นในครอบครัวหรือญาติสนิทอันนี้มิให้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อันนี้ถือว่าเข้าข่ายนี้เขาจะอ้างอย่างอื่นได้ไหม
ครับผม ไม่ได้ครับ เพราะว่าเจตนาเราต้องกฎในทางทางคดีอาญาเนี่ย
อืม
เราต้องดูเจตนาเป็นสำคัญ
อืม
นะครับ เจตนาของน้องเขาว่าเขาขายเพลงหรือขายคอมพิวเตอร์
อืม
นะครับกรณีนี้เขาชัดเจนว่าเขาขายคอมพิวเตอร์
อืม อืม
นะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าในขายคอมพิวเตอร์จะมีเพลงเขาจะขอเพลงไปด้วยเนี่ย
อืม
ก็ไม่ใช่เป็นความผิดนะครับ
อืม
มันมันต่างจากกรณีที่ว่าเสนอขายเป็นร้านค้า
อืม
ว่าเสนอขายคอมพิวเตอร์นะ
พร้อมกับเพลง
พร้อมกับเพลง
ไอ้อย่างนี้อีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องครับ
อืมสมมติว่าขายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแต่แถมเพลงดังต่อไปนี้
ครับผม
อันนั้นเนี่ย
ผิดครับ
อันน่าผิด
ครับผม
แต่อันนี้เป็นเพราะว่าส่วนตัว
ส่วนตัว
แล้ว
แล้ว ในกรณีที่ว่าทางผู้ซื้อ
อืม อืม
ต้องการบอกว่าขอเพลงนี้ไปด้วยได้ไหมไม่ต้อง ลบออก
เออ
อันนี้เป็นความประสงค์ส่วนตัวของเขาเอง
อืม
เราขาดเจตนาทางกฎหมายอยู่ดี
อืมต่อให้ไม่ลบ
ครับ
อ่านะคืออันนี้ก็บอกยังไม่ตกลงซื้อขายเลยถูกไหมฮะ
ครับ
เงินก็ให้มาแค่สามพัน
ใช่ครับ
แล้วคุณเอาเครื่องเอาอ่าเครื่องก็ยังอยู่กับเรา
ยังอยู่ครับ
คุณบอกว่าแค่มัดจำ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยแต่ตั้งใจว่าสมมติถ้าขายจริงก็ลบได้
ใช่ครับ ใช่ ถ้าคือเขานำเงินส่วนที่เหลือมาก็จะ format ทั้งหมดให้เลย
แต่ทางนี้บอกถึงไม่ลบ ก็ไม่ผิด
ก็ไม่ผิดครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่มีเจตนาไอ้ที่จะจำหน่ายจ่ายแจกหรือทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เกิดความเสียหาย
อืม
นะครับ
เออเออ
มันผมผมยกตัวอย่างกรณีที่ว่าร้านค้า
อืม อืม
ขายเครื่องคอมพิวเตอร์หรือขายมือถือ
ครับ อืม
แต่เสนอบอกว่าแถมเพลงให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถึงจะเข้าข่ายว่าเพื่อประโยชน์ทางการค้าเป็นแรงจูงใจที่ว่าลูกค้ามาซื้อ
อืม อืมอืมอืม
แต่นี้แรงจูงใจที่จะให้ลูกค้ามาซื้อคอมพิวเตอร์ตัวนี้
ก็ประกาศมาชัดเจน
ไม่มี ถูกต้องครับ
ดูจากประกาศชัดเจน
ชัดเจนครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพลงเลย
ถูกต้องครับ
นะฮะอันนี้เป็นข้อสำคัญเลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนมีข้ออื่นยังไงไหมที่จะสู้
ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คดีลิขสิทธิ์เป็นคดีต่อส่วนความผิดต่อส่วนตัวนะครับ
อืมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์กับคนละเมิด
ครับผม
อ่า
ฉะนั้นในการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ก่อนจะไปจับกุมเนี่ยต้องมีการร้องทุกข์กล่าวโทษโดยชอบด้วยกฎหมายก่อนตามระเบียบ
อืม อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งผมได้ตรวจสอบกับบันทึกประจำวันที่ ตัวแทนลิขสิทธิ์เนี่ยไปลงแจ้งความไว้ก็เป็นเพียงบันทึกเพื่อเป็นหลักฐานในวงในกรอบกว้างๆว่า
อืม
ตรวจสอบพบว่า
อืม
ในเขตเมืองระยองมีการละเมิดลิขสิทธิ์ขอไปตรวจสอบเท่านั้น
ลงแค่นั้นอ่ะ
ครับผม
อันนี้เจ้าเจ้าทุกข์เขาอ้างว่าอย่างนั้น
ถูกต้องครับ
ในเขตเมืองในเขตเมืองระยองมีการละเมิดลิขสิทธิ์ก็เลยมาตรวจสอบเจอ
ครับผม ครับ
อ่าแล้วก็บังบอกว่า
แต่ทีนี้ในเคสของน้องเนี่ย
อืม
คนซื้อที่ติดต่อซื้อเนี่ย
อืม
รู้ได้ยังไงว่า ในเครื่องคอมพิวเตอร์นี้มีเพลงหรือไม่
อืม
ฉะนั้นความผิดคุณยังไม่รู้ถึงความผิดที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่
อืม
ในความผิดส่วนตัวต้องเป็นความผิดที่สำเร็จแล้ว
อืม
ถึงจะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษและ ดำเนินคดีได้ตามกฎหมาย
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งในข้อนี้เนี่ย ถ้า ผมถึงตำหนิว่า พนักงานสอบอสอบสวน
อืม
ก็มีส่วนต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วย
ตำรวจเมืองระยองอ่ะ
ถูกต้องครับ
ไอ้ที่รับแจ้งความนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
และตั้งข้อหาและต้องประกันตัวนี่แหละ
ครับผม
ทนายก็มาเห็นว่าต้องรับผิดชอบด้วยเพราะมันเป็นข้อกฎหมายที่ดูได้
ถูกต้องครับ ครับผม
เออ
ซึ่งตำรวจจะอ้างว่า ไม่รู้ข้อกฎหมายก็ไม่ได้
อืม
ในเมื่อคุณยังไม่สอบให้ชัดเจนว่าความผิดนั้นสำเร็จแล้วหรือไม่อย่างไร
อืม
แต่คุณยินยอมให้ตำรวจไปจับมา
อืม คือไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ยังไม่สอบสวนให้สิ้นกระแสความ
ถูกต้องครับ
ว่าเออเรื่องมันเป็นยังไง
ถูกต้องครับ
แล้วมันเข้าข่ายไม่เข้าข่ายยังไงแต่ไปฟังอีกฝ่ายหนึ่งแล้วตั้งข้อหาเขาเลย
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นถามต่อไปว่าควรฟ้องกลับไหม
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับทาง น้องเขาเองครับ
อืม
ครับ
วิวัฒน์
ก็ยืนยันจะฟ้องกลับให้เต็มที่แหละครับ
จะฟ้องกลับนะฮะ
ครับ
อ่า คุณสิตาเจ้าของโน้ตบุ๊ก
จะฟ้องกลับดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า หนูเจออะไรที่หนักมากเลยค่ะ
อืม นี่ยังไม่พูดถึงตำรวจที่ไปแสดงตัวจับกุมไม่ใช่ตำรวจท้องที่
ท้องที่ครับผม
ครับ
นะฮะนั่นก็คือดาบตำรวจศักดิ์ชัยล่าสุดโฆษกสตชระบุนะครับว่าขณะนี้สั่งการให้ต้นสังกัดของดาบตำรวจคนนี้ สอบสวนหาข้อเท็จจริงกรณีนี้ซึ่งในมุมของโฆษกระบุว่ากรณีนี้ฟังข้อมูลแล้วไม่มีความผิดแน่ๆ
ค่ะ
แต่ตำรวจนอกพื้นที่เข้าไปเกี่ยวได้ยังไง
ครับ
และคงได้ติดตามดูกันต่อไป
ค่ะ
นะถามอีกนิดนึงเถอะ สมมติผมขายมือถือ
ครับ
สมมตินะฮะ
ครับ
ในนั้นเกิดเคยโหลดอะไรมาฟังเอาไว้
ครับ
แล้วผมผิดไหม
ถ้าเป็นการใช้ส่วนตัวไม่ผิดครับ แต่ถ้า เราต้องการขาย
อืม
นะครับเราขายไปเราขายเราคุณสรยุทธ์เจตนาขายอะไรครับ
เออขายมือถือสิ
ครับ เมื่อเราเจตนาขายมือถือแต่เราบอกว่าเราแถมเพลงหรือไม่
เออไม่ได้บอกปกติก็ไม่บอกฮะ
ก็นะครับคือเรามีเจตนาขายมือถือแต่เราไม่มีเจตนาที่จะขายเพลง
แล้วมันติดกับเครื่องไปเงี้ย
อันนั้นคือเขาไปใช้เพื่ออะไรครับเขาไปใช้เพื่อส่วนตัวเหมือนกันครับใช่ไหมครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวตามกันดูต่อไปนี่ก็จะเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ
ครับ
และขอบคุณมากที่เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นถึงแม้จะแสดงความเสียใจว่าเกิดเรื่องอย่างนี้คงไม่มีใครอยากมีคดีแต่จะได้เป็นกรณีศึกษา
ครับ
อาจจะไปทำกับรายอื่นอยู่
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะฮะที่มาให้ข้อมูลนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ